Uh, uh, everybody look at the picture. Uh, what is it? มันคืออะไร Sun. Um, you น้องมอมแมม น้องมอมแมมดีกว่า uh, what can you see? คุณมองเห็นอะไรในภาพเนี่ย What can you see? What can you see in this picture? Sun. What what does it mean, sun?
ว่า ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์ บอกอะไรคุณครูได้บ้างว่าเห็นภาพตรงนี้แล้วเป็นยังไง เห็นที่เห็นเมื่อกี้นี้ ดวงอาทิตย์ใช่ถูกต้องเลยเป็นอย่างไรบ้าง เห็นลักษณะเป็นอย่างไร
ทรงกลมค่ะ
ทรงกลม circle นะคะ วงกลม ต่อไป
มีแสงออกมา
มีแสงออกมา อืม ไรนะคะ แสงมีอะไรอีก
แล้วก็สวยงามด้วย
สวยงาม สวยงาม สวยงามไหม โอเค นะคะ มองด้วยตาเปล่าได้ไหม
ไม่ได้
No นะคะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ภาพนี้ก็คือดวงอา
ดวงอาทิตย์
ทิตย์ the sun นั่นเอง The sun is hot. The sun is hot. Hot H O T hot คืออะไร
ร้อน
ร้อนนะคะ The sun is hot นะคะ อ้าวดูตรงนี้ประโยคนี้ The sun S U N The sun is hot H O T hot นะคะ The sun is hot ดวงอาทิตย์เป็นไง ร้อน นอกจากร้อนแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเราเห็นภาพดวงอาทิตย์มักจะเป็นสีอะไร What color is it? มันเป็นสีมันมีสีอะไร สีอะไรคะ สีแดง ก็จะเป็น the sun is the sun is red อ่ะ um, spell red มีตัวอะไรบ้าง red อะไรนะคะ R E D R E D หรือ R E D R E D นะคะ R นะคะตัว R E D นะคะ red แปลว่าสีแดงนั่นเองนะคะ อ้าวไปที่สไลด์ต่อเลย What is it? มันคืออะไร อะไรคะ อ้าว sun อะไรนะคะ It is sun นะคะ หรือ อ่า นะคะ sun นะคะ คือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ sun The sun is hot นะคะ หรือ the sun is red นะคะ ดวงอาทิตย์ร้อนนะคะ แล้วก็ดวงอาทิตย์ก็มีสีแดงนะ ต่อไปค่ะ อ้าว sun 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 อ่านพร้อมกันค่ะเอ่ออันนี้เป็นคำศัพท์นะคะ one word one word ก็คือคำเดียว S U N one word นะคะ คือคำศัพท์คำเดียว แต่ข้างล่างนี้เป็น sentence เป็นประโยค The sun is hot ออกเสียงพร้อมกัน The sun is hot The sun is hot ให้ทุกคน uh, write the sentence on your book. Write the sentence on your book ก็คือเขียนประโยคนี้ลงไปบนสมุดของนักเรียน เขียนเลยค่ะ The sun is hot. เขียนเลย เขียนเลย เดี๋ยวจะได้ให้เล่นเกมแข่งขันกันนะคะ เดี๋ยวเหลือ ห้า นาทีคุณครูจะให้เล่นเกมแข่งขัน The sun is hot. พระอาทิตย์เป็นอย่างไรคะ ร้อนนะคะ
หนูว่า S M W A
เขียนเลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากจบชั่วโมงแล้วนะคะ ครูเก็บสมุดหมดนะ โอเค The sun is hot. ประโยคนี้หมายความว่าอย่างไร
ดวงอาทิตย์ร้อนมาก
ดวงอาทิตย์ร้อน ถ้าดวงอาทิตย์ร้อนมากจะว่ายังไงน้องมอมแมม
The sun is hot.
The sun is hot พระอาทิตย์ร้อนถ้าร้อนมากๆล่ะ อยากทราบไหม
ยากยากยาก
อ่า นักเรียนค่ะ ถ้าดวงอาทิตย์ร้อนเราใช้ประโยคว่า the sun is hot น้องมอมแมมบอกว่าถ้าร้อนมากๆล่ะคะคุณครู จะใช้ประโยคว่าอย่างไร ใครจะตอบคุณครูได้บ้าง ได้ไหม อ้าวดูเลยนะ เดี๋ยวดูบนกระดาน The sun is hot นะคะ The sun is hot เดี๋ยวคุณครูลบประโยคล่างก่อน อ่ะเดี๋ยวเขียนให้ The sun is hot ดูนะ ดูประโยคนี้นะ The sun is อ่ะออกอ่านพร้อมกัน The sun is hot ต้องอ่านว่า is ออกเสียงเหมือนตัว s จักรยานยางรั่วนะคะ is is ถ้าเด็กๆออกเสียงว่า eat มันจะแปลว่ากิน e a t eat นะคะจะจะแปลว่าจะมีความหมายว่ากิน แต่คำนี้อ่านว่า is นะคะ I s นะคะ The sun is hot พระอาทิตย์ร้อน น้องมอมแมมบอกว่าคุณครูขา ถ้าพระอาทิตย์ร้อนมากๆจะว่าอย่างไรนะคะ ก็จะเป็น the sun is very V E R Y นะคะ very
Very hot.
very hot นะ คะ
The sun is very hot.
The sun is very hot. ออกเสียงพร้อมกัน The sun is very hot.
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 หมายถึงพระอาทิตย์เป็นยังไงคะ
พระอาทิตย์ร้อนมาก
ร้อนมาก เพราะฉะนั้นเขียนประโยคนี้ลงไปในสมุดนะคะ Write the sentence on your book.
ครูก็เลยจะแข่งเขียนนะคะ
เดี๋ยวประโยคนี้แล้วพอแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแข่งเขียนคำศัพท์ สี่คำครูจะให้เวลาเอ่อ one minute หนึ่งนาทีสำหรับให้นักเรียนดูแล้วก็สะกดแล้วก็จำแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้ close your book ปิดสมุดแล้วเราจะออกมาแข่งขันกัน ดีไหมดีไหมดีไหมคะ
W
อ้าวใครเขียนประโยคเสร็จแล้วตอนนี้ให้เวลา one minute หนึ่งนาทีเท่านั้นยังให้ท่องคำศัพท์ทั้งสี่คำ
เฮ้ยพี่
นะหนึ่งนาทีหมดแล้วคุณครูจะให้ close your book ปิดสมุดของทุกคนนะแล้วเดี๋ยวจะให้แข่งขันกันออกมาเขียนเหลือเวลาอีกแค่สามนาทีไม่เป็นไรเดี๋ยวทันเป็นกลุ่ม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 เตรียมพร้อมไว้ Are you finished? เสร็จยังคะเสร็จยังเอ่ยอ้าวใครเสร็จแล้วกลุ่มหนึ่งตัวแทนสามคนค่ะ volunteer three volunteers นั่งอยู่นั่นเลยอยู่ตรงนู้นเลยสามคนกลุ่มสองสามคนค่ะอ้าวนั่งเลยสามคนนี้อ๋อไม่ได้เนอะต้องสี่คนเนอะเพราะว่ามีสี่คำใช่ป่ะห้ามซ้ำคนห้ามซ้ำกันนะคะอีกหนึ่งคนผู้หญิงอีกหนึ่งคนมาเลยผู้ชายอีกหนึ่งคนค่ะผู้ชายอีกหนึ่งเร็ว be quick be quick อย่างเร็วเร็วๆเข้ามาเลยมาเลยแค่สี่คำเท่านั้นนะคะกติกาการแข่งขันผู้หญิงเขียนกระดานนี้ผู้ชายเขียนกระดานนี้นะคะสี่คำเท่านั้นทบทวนค่ะกองเชียร์ Are you ready? ทุกคนต้องท่องได้เขียนได้เพราะว่าชั่วโมงต่อไปครูจะให้เขียนตามคำบอกอ้าวอ้าวกองเชียร์ห้ามคุยคำแรกทบทวน sun tree water soil อีกครั้งหนึ่ง soil water tree sun โอเคถือปากกาไว้ ฟังให้ดีนะคะ เปิดหรือยังปากกาเปิดหรือยังเอามาคุณครูเปิดให้เร็วเข้าเดี๋ยวหมดเดี๋ยวเวลาหมด อ่าถือไว้นะคะ ปิดปลอกปากกาไว้นะคะ เดี๋ยวระเหยนะคะ เอาปอกฝาปากกาครอบไว้ Are you ready? คำที่หนึ่ง ให้ปรึกษากันนะ ให้ปรึกษา ยัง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 ค่ะ ยังค่ะ หันหน้ามาปรึกษากันในกลุ่ม อ่า brainstorm brainstorm โอเค โอเค Are you ready? Are you ready? Are you ready? โอเค One two three ยังไม่ได้บอกเลยว่าคำไหน ก็ต้องฟังคุณครู ต้องฟังคุณครู เวลาคุณครูบอกปั๊บเนี่ยนะ นักเรียนก็ส่งตัวแทนเลยว่าผู้หญิงจะให้ใครมาผู้ชายจะให้ใครมาในสี่คำนี้ โอเค Are you ready? One two three water เร็วเร็วปิดด้วยปิดด้วยปิดด้วยเร็วเร็วเข้า พวกเราช่วยกันนับ one two three four five six seven eight nine ten ปิดหมดเวลา กลับมากลับมากลับมา ต่อไปคำที่สองคำที่สองยังไม่บอกว่าถูกหรือผิดคำที่สอง one two three sun เร็ว sun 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 one two three four five six seven eight nine ten ปิดหมดเวลา ไปนั่งที่ให้ปากกาเพื่อนไว้คำที่สามคำที่สามเร็ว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  three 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 เร็ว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  three ปิดหมดเวลาอ่าคำที่สี่คำสุดท้าย soil เร็วเร็ว one two three four five six seven eight nine ten eleven ปิดหมดเวลา เอ้ากลับไปนั่งที่อ่าเอาปากกามาคืนค่ะ โอ้เกินเวลามาสองนาทีเดี๋ยวนะคะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งเฉลยเลยกลุ่มหนึ่ง water ถูกหรือผิด ถูก soil ถูกหรือผิด ถูก sun ถูกหรือผิด ถูก tree ถูกหรือผิด รับไป ห้าพัน คะแนน ต่อไปกลุ่มสองกลุ่มสอง soil ถูกหรือถูกหรือผิด sun ถูก tree water รับไปอีก ห้าพัน คะแนน โอ้ น่ารักมาก เป็นอย่างไรบ้างวิชาภาษาอังกฤษวันนี้
สนุก
สนุกมาก การบ้านสำหรับวันนี้ให้นักเรียนไปสะกดคำศัพท์นะคะ spell the word นะคะ four words นะคะสี่คำ sun tree water and soil นะคะ ชั่วโมงถัดไปของ The Environment คุณครูจะให้นักเรียนเขียนตามคำบอกนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ See you later.